สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังหาหม่องอยู่หม่องเซามีฮ่มไทรฮ่มเดียวนี่พี่น้องนี่ พอได้อยู่ได้เซา ฮ่มไทรใหญ่
เดี๋ยวนะครับ
เป็นเดินสนามโรงเรียนเลยพี่น้อง กว้างขนาดเลย
โอ้ผมนั่นพอเด็ดครับ
ได้แล้วดิ โยนไข่แตกแล้วดิ
เราก็นั่นนะ
โยนไข่แตกแล้ว ได้หยังมากิน
ได้เจ้าปลาแดกก็ไป ต้องใช้ต้มหนัง นี่หนัง
โอ้โอ้คืออยู่ คือ
ครับผม
เดี๋ยวแต่ง ไข่หมูดูหมูส้มก่อน
มีโฮมไส้โฮมเดียวพี่น้องก็ได้อยู่
สาวเดียวได้ปะ กูดูหนึ่งเกียร์ได้ปะ อันดีเนาะ เมื่อดิหัวอันดิ
นอนอยู่ไส นอนทางรถบ่
ขั้นบอกไง
โอ้ รถบัสนั่ง
คนนั่งคนนั่งว่าอยู่ในวัน มีสาวเดียวเลย นี่มันจะนี่ต้องลุกกับว่าตี ไม่แม่เจ้าปลาแดก
อยากออกคนท้อง ว่าเป็นซอยจุ
คนพี่น้องมาหามันขึ้นบ่
ที่
ฮะ
โอ้ยมายำน้ำก็ได้แค่นี้
โอ้ยปวดเลย
สุดยอดปะ โอ้ย สอนอะไรพี่น้องสอนเนี่ยนี่ ซี่มึงไป
ท่าน
มันเป็นรสชาตินั่นเอง หนังพี่น้องเพิ่นหนัง
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์ดิว่าเป็นหนังดิ
เป็นได้ป่ะ
หนัง
มาจานเขา
หนัง
เขาเจ้าปิ้งมาแล้ว
ลืมใจ
โอ้หนังตุ่ม พี่น้องเอามาฝากครับ พ่อชิมหน่อยว่า
ชิมบ่
มารถตรงนี้น้ำมาก่อน
ตอนไงเดี๋ยวไปตะข้าขวด
นี่เที่ยวนี่
เทลงกันแก
น้ำจำอะไรบ้าง เบิดหรอมั้ง น้ำกินน่ะ น้ำกินที่ทั้งรถโดยสารไปนี่วะ
รถโดยสาร นี่ยังว่าหนังเนาะ
อืม นะครับ
พานกินแล้วบ่
บ่แล้ว กินเนี่ย
เอาหนังมาให้เอ็ดดี้พี่น้องเอ็ดดี้บ่มีแขวนะ
ข่อย ข่อยบ่กล้ากินเด้ บ่มีน้ำรองคอ
โอ้ อ่านแม่นดีๆ เอา
ผู้หาจันบ่ให้ติ
ไปหาน้ำ
กินอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวผมไปหาขอน้ำมันไม่โดนไหนว่ามันเบิดแล้ววะ
คือไปฝากไปผมคิดกินอยู่เลย
นี่จะกวดก็มาหมด มาเพื่อนนะ
บ่กล้ากินเนี่ย
ไอ้ดวน พี่ดวนพี่ดวน
หนังไอ้คนบ่มีแขวนี่
พี่ดวน
กินกันน้องกินแบบไหน
ไอ้กินข้าว
นกตะปัวเมื่อมัน <laughs> ยำแดกบ่เลยเนี่ย
เอาน้ำมากินน้ำนะมีน้ำบ่
บ่แล้ว
ไอ้เอาน้ำมากินน้ำนะไอ้
แม่
มากินข้าว
คือนั่นคือนั่น
มากินข้าว
คือนั่นแหละนะ
มาเอาน้ำมากินน้ำนะ
เอิ้นคนหูหนวกไปเอิ้นดู
โยก2 บาทเบิดเลย
โอ้ หนังอิหยังก็เป็นจั่งซี้
หนังเขาจะต้มเนาะ
เราไปหาเราหาจะได้หลับไปยังไงให้โดนนะ
อืม
อุ้ยแต่สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ
ใส่แกงผักขี้เหล็กคือสิแซ่บ
อืม
เนาะอ้าย
อืม
ผมเคยใส่แกงหน่อไม้ส้มมาแม่สุดยอดเลย
หือ
แกงเส้นหน่อไม้ส้ม
บ่
ครับ
เกี่ยวกับธรรมดาเลย
กินได้มั้งก็ได้
อ่ะ
กินได้มั้งก็ได้
แล้วยำได้เด้ เพราะเหงือกเลาแข็ง
ว่าหันโยก2 บาทหลุดเลยไหม
โยกของเขาโยกเสีย
อืม
เออ คนเอามาฝากก็ได้เนาะก็บ่ช่วยให้อายแน่นอน
เนาะ
พ่อใหญ่หวังพ่อใหญ่หวังพ่อใหญ่หวังยำบ่ได้คายถิ้ม
เสียของ
เสียวของ
โยกบ่เดียวกลืนแล้วแม่ว่าหั้นแหมเจ้ายังยำโดนอื่นอยู่
<laughs> อืม
เจ้าข้างอย่างก็ได้สามคำเหรอ
อืม
เจ้าคายแต่ยำบ่ได้สามคำแล้วพะนะ
เนี่ยตอนไหน
ยำมันเหลือซะเกินนะคนอื่น
มันมีอันไอ้ตอนหน่อยๆมีอยู่หาตอนหน่อยๆเด้อ
ไม่ยากก็คนมีน้ำรอง
สิยำให้ก็สิแจ้งได้ ยำ
ยังเงือดยังเงือดยังเงือด
FC ผู้ใดเอามาให้ก็มาคือว่า
เมื่อวานเต็มเต็นอยู่
เจ้าเอาของแข็งมาให้แท้ ของอ่อนๆก็บ่เอามาให้
เอาของไม่ไอ้ผมไม่ได้ไป
มาน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
ไปว่า
มาออกกันนะ
ว่าจะมันนาบ่ ยันก็ ได้ตัวนึงโอ้ยอย่าไป ว่าอ่านไปกันย้อนใครตัวนึงเหรอ
กินมาเลย
โอ้เขาคำปั่นไงเลยบัดนี้พอ
มันมีอยู่เลย
น้ำมีอยู่นั่นว่ะ
ครับ เขา FC
ต้นนี้เป็นตอนนี้
ของขอมาให้ผม
แต่มีใบน้อยดิ ใบก็มีอยู่แล้ว
ตอนนี้สิกระป๋อง
โอเคเลยนะ
FC ก็ฮู้จักเนาะเอาอัน อ่อนๆมาให้อัน
ฝากพี่น้องคนนี้เด้อบัวล่ะเห็นบ่ล่ะบ่มีน้ำบ่เราจัดมาปรุงมือ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ กดติดตามน้ำแม่กันแล้ว
กินผักแล้วเนี่ยกินได้นั่นเลย กินผักนั่นเลยของเรา
น้ำมาแล้วหาแก้ว
ใส่แกงบักขี้เหล็กที่แซ่บฮอดมื้ออื่นมันเน่าบ่ฮึ
อันไหนพ่อแม่บ่แน่แล้ว
น้ำมาแล้วหาแก้วอีก
มาพี่น้องมากินต้มหนัง
เอาใส่ถุงนะ
จะดีกินต้มหนังโยก2 บาทลึดเลยวันนี้
แล้วก็แม่ ท่านได้นั่นหรอกครับ
นั่นก็
ท่านบ่จ้า
กินบ่ได้ครับท่าน
พ่อจ้ามันสามันนำบ่ทัน
ท่าน ทีนี้เป็น
ไอ้ว่าซื้อมักสาบ่วาจั่งสิเนาะ
แค่
มึงว่า
ที่ออกชัดยังไง
ที่คุ้งหมดหรอ
แค่ยังกินหมดนะ
เฮ้ยแต้ม
คิดว่ากิน
จำยากนะ
พอ พอพอ เราบอกมาขาย
ถุงมันพับจำมาถือเที่ยวสิ
แม่
ของน้ำก็ไก่ไก่
ไม่ใช่ ส่วนน้องหุ่นบ่
จำถึงแล้วมัน สถานที่ที่กว้างขวางไอ้แถวนี้ มันสิได้ไหม
กว้างๆกัน
นี่มันอยู่บางโซ่
เฮ็ดหลังพิธีกว้างๆแน่
ยังไม่ดีเลย
อืม
เงี้ยเงี้ยเงี้ยอยู่เงี้ย
แม่กับแม่นั่นแหละ
อืม
อันเนี้ย
สถานที่กว้างจริงๆเวทีเขากำแพงนั่น
อ้อมตึกได้
สิแย่มาล่ำเขาหลัง ติดกำแพงเขาเลย
บ่นี่บ่
หลังไม่ดีทางไหนมึง
ทางนี้ละ
นี่อยู่ห้องเนี่ย
บอก
เอา คลิปนี้ท่านนี้พี่น้องพรไว้ที่คลิปหน้าขอบคุณแฟนครับที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำพูน Official ตอนนี้ข้าวเที่ยง กำลังกินข้าวเที่ยงครับพี่น้องครับ กับต้มหนัง
จะไปแม่นี่ปะ
ผมเลยไหวแล้วแล้วเราว่า
ไปแล้วครับพี่น้องครับ